ไม่คิดที่จะกลับมาเกิดอีกเพราะเห็นคนทุกข์นี่แหละ ถ้าเรามาเกิดมันก็ต้องทุกข์อีกพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีใครหรอกที่บอกว่าจะเกิดมาแล้วรวยเลยนะ มันต้องเกิดแล้วแต่ภพชาติที่เกิดบางชาติก็ทุกข์ยากทุกข์ยากไร้เข็ญใจบางชาติก็ถูกเขาฆ่าถูกเขาทำลายบางชาติก็เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นราชาพระมหากษัตริย์บางชาติก็เป็นปูเป็นปลาไปเป็นงูเป็นลิงเป็นค่างเป็นหมูเป็นหมาเป็นวัวเป็นควายไปเป็นไส้เดือนเป็นอะไรไปเป็นกบเป็นเขียดไปแล้วแต่ที่จะเป็น เนี่ยนี่เราก็เลยเกิดความอะไรไงล่ะเกิดความท้อที่จะกลับมาเกิดอีกก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าสู่มหาปรินิพพานเพราะที่นั่นเป็นทรัพย์สมบัติเป็นอริยทรัพย์สมบูรณ์ตลอด ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกก็ตั้งใจไปที่นั่นนะไม่คิดที่จะกลับมาอีกนั่น ดิ่งไปที่นั่นเลยก็เลยไม่เอาอะไร มีเงินติดตัวไม่ได้พระนี่นะ นั่นไม่บริสุทธิ์ เรียกว่าจิตไม่บริสุทธิ์ ศีลไม่บริสุทธิ์ จิตมันหวังโน่นหวังนี่อยากได้โน่นอยากได้นี่ก็จิตไม่บริสุทธิ์เมื่อจิตไม่บริสุทธิ์ วาจาก็ไม่บริสุทธิ์กายก็ไม่บริสุทธิ์เราก็เลยไม่เอาอะไรนั่น หนี เข้าป่าเข้าเขานี่มีความสุขบริสุทธิ์ด้วยกายบริสุทธิ์ด้วยวาจาบริสุทธิ์ด้วยใจเพราะไม่มีความยุ่งเหยิงวุ่นวายกับใคร ไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นกับลูกศิษย์ลูกหา นั่นถ้าบอกว่าถ้าจะดูแลก็ดูแลเฉพาะขันธ์ที่ตกระกำลำบากที่บอกว่ามันต้องอยู่ต้องกิน ต้องขี้ต้องเยี่ยวต้องมีร้อนมีหนาว นั่นต้องมีเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็ถ้าจะมาดูแลนะถ้าบอกว่าทุกข์มันก็ทุกข์เฉพาะนั่นแหละทุกข์เฉพาะตัวเองนั่นแหละถ้าพูดถึงความทุกข์ที่มีอยู่ทางโลกแห่งขันธ์ที่มันยอมรับสภาพของมัน อันนี้ไม่มี เนี่ย ไม่มีความคิดที่จะไปยุ่งเหยิงสร้างวัดวาอารามไม่มีนะ เพราะสร้างวัดนี้มันได้บุญกุศลน้อยเราคิดของเราพระพุทธเจ้าบัญญัติจึงว่าทานร้อยครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่าอำนาจศีลเพียงครั้งหนึ่ง อำนาจศีลรักษาศีลร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่าอำนาจภาวนา ภาวนาร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่า จิตรวมครั้งหนึ่งเท่ากับ ช้างพับหูหมูแลบลิ้นนั่น หรือว่าแม้จะจิตรวมแล้วรวมเล่ารวมแล้วรวมอีกก็ไม่มีอานิสงส์เหมือนกับการถอดถอนอาสวะให้สิ้นเข้าสู่มหาปรินิพพาน โอ้นั่นแหละก็เอาตรงนั้นแหละ อานิสงส์มันไม่มากเท่ากับละกิเลสเปปีในใจแล้วเข้าสู่มหาปรินิพพาน ไม่เอาอะไรดีกว่าวางละวางทั้งหมดละวางทั้งหมดมีแต่ทานมีแต่ทานมีแต่ให้มีแต่ให้ เนี่ยเอาไปมาก็วิบากกรรมแล้วแม่น่วมไปไหนไม่ได้นะ แต่ว่าความเมตตาสงสารตัวนี้มันก็มีขอบเขตนะ ถ้าจะไปนี่ก็ไปได้ ถ้าจะพูดถึงนี่ แต่ว่าเหมือนกับเรา ละทิ้งหน้าที่ ก็เราได้ออกแล้วไง ถ้าบอกว่าไปก็ไปได้ จะหาความยึดมั่นถือมั่นนี่ไม่มีนะ มองดูหน้าลูกนี่ก็เป็นปกตินะ จะให้เรายึดมั่นถือมั่นในการหลงลูกหลงหลานนี่ไม่มีเรานี่นะ ถ้าจะไปก็ไปได้แต่หน้าที่ไง คือได้ออกแล้วเนี่ยนั่น คือประกาศแล้วไง ว่า เรา จะเป็นลูกเจ้ากตัญญูรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย พระครูบาอาจารย์ส่วนมากจะไปทางก่อสร้าง เราไม่มี ธรรมวินัยต้องเป็นใหญ่ เพราะการก่อการสร้างก็เวลาปวกเวลาลมพัดเวลาน้ำมาไฟไหม้มันก็อันตรธานสิ้น แต่อริยทรัพย์เรื่องธรรมเรื่องวินัยนี่ไฟก็ไม่ได้น้ำก็ไม่สามารถท่วมได้ดินก็ไม่สามารถกลบได้ ไม่มีศาสตราวุธทำลายได้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย นั่นเพราะตัวนี้เป็นอริยทรัพย์ทรัพย์ภายในนั่น ดูแลปกป้องรักษาประกาศกล้องในสามแดนโลกธาตุนั่นให้คนทราบให้เทวดาทราบให้จิตวิญญาณทราบนี่ที่ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็ทำอย่างนั้นศาลาก็ไฟก็เผาไป ดินกบดินอะไรไปอุ้ยหมดไปละ สอนคนไม่ได้ แต่ทำวินัยนี้ถ้าใครได้รักษานั่นประพฤติปฏิบัติตามนั่นเป็นมหาบุญมหากุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะไม่น่วมนะ ทั้งที่สอนลูกสอนหลานนี่ นี่ถ้าเราสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารนี่รับรองได้เลยว่า คนไม่สามารถรู้เรื่องธรรมเรื่องวินัยไปก็ทำบุญที่ได้บุญ ได้กุศลนะไปกราบครูบาอาจารย์ได้บุญได้กุศลก็ได้แค่นั้นนะ มันไม่รู้นี่ใช่ไหมเลยเอ้าเห็นแต่ครูบาอาจารย์เอ้าครูบาอาจารย์ก็โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองก็คือพระรู้ไหมล่ะว่าเป็นพระหรือเป็นอะไร นั่นพระต้องมีศีลสมบูรณ์บริบูรณ์หนึ่งศีล227ข้อข้อวัดปฏิบัติพระเป็นพันข้ออีกต้องสมบูรณ์บริบูรณ์ เนี่ยต้องบอกให้ญาติโยมทราบว่านี่คืออาบัติข้อนี้นี่ไม่สามารถที่จะละเมิดได้ด้วยเหตุอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่ปาราชิกสี่สังฆาทิเศษที่3ไล่เข้าไปจนถึง227ข้อนู่น เรื่องเสกิจวัตรในการที่จะทำตัวให้เป็นพระเป็นสมณะนั่นกิจวัตรของสงฆ์ของพระที่จะต้องทำพิจารณาเนืองเนืองจีบจางก็ต้องบอกแก่ญาติโยมให้เขาทราบเขาต้องทราบได้ยังไงใช่ไหมล่ะนั่นถ้าเราไม่บอกไม่สอนเขานี่ตัวนี้ ไม่มีศาสตราวุธ ดินน้ำไฟลมเข้าไปทำลายได้บอกสอนบอกต่อจดจำจารึกบอกสอนบอกต่อจดจำจารึกคนนี้ตายคนนั้นต่อคนนี้ตายคนนี้ต่อแต่โบสถ์ศาลาที่ งามขนาดไหนเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านไฟมาก็เผาวอดไปหมด น้ำมาก็ท่วมซัดไปลมมาก็พังไปหมด นั่นดินทรุดลงมานั่น ต้มปฐพีแยกก็ สูบเอาไปหมดไม่เหลือนั่น กี่ภพกี่ชาติกี่พุทธันดร ซ้อนกันอยู่นะนี่จะพูดถึงการสร้างวัดสร้างโบสถ์วิหารหรือว่าสร้างบ้านเรือนนี่ซ้อนกันอยู่ซ้อนกันอยู่ก็ดูก็ซ้อนกันอยู่นั่นเท่ากับภูเขาหรือใหญ่กว่าภูเขา ลองรวมกันดูที่พระพุทธเจ้าตรัสนี่เท่ากับภูเขานี่กองกระดูกของคนคนหนึ่งที่เกิดนี่เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นมนุษย์บ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างตกนรกบ้าง ไม่มีทางที่เราจะไปสู่สุคติภูมิได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ เนี่ยไอ้คนไม่เข้าใจที่ มันเขาเพราะไม่รู้บุญไม่รู้บาปเราก็ทำบุญตามประเพณีครูบาอาจารย์ก็บอกว่าได้บุญได้บุญไม่รู้ว่าได้บุญยังไงก็พากันทำกันมาต่อกันมาต่อกันมาเฮ้ยสร้างโบสถ์สร้างศาลาได้บุญมากได้พระลานิสงส์มากก็พากันสร้างต่อกันมาสร้างต่อกันมาผลสุดท้ายบางทีสร้างศาลาไม่เสร็จครูบาอาจารย์ก็สึกขาลาเพศ ไปมีลูกมีเมียซะ ไหนบอกว่าสร้างศาลาสร้างโบสถ์สร้างกุฏิสร้างวิหารได้บุญมากได้พระลานิสงส์มากก็แสดงว่าไม่ใช่ที่ แสดงว่าผู้หญิงได้บุญมากได้พระลานิสงส์มากที่ก็สึกขาลาเพศไปเอาเขานั่นเข้าใจอย่างลงปั๊บตรงนั้นในเรานี่ นั่นไม่มีตอนนั้นทำวินัยถ้ารักษาไว้เทิดทูนไว้ปฏิบัติตามรับรองได้ไม่มีคำว่าด่างพร้อย ดินน้ำไฟลม หรือภัยจากสตรีเพศภัยจากบุรุษเพศไม่มีทางที่จะเข้าไปยุ่งกับธรรมกับวินัยตัวนั้น นั่นเพราะธรรมวินัยนั้นเหลือบุรุษเพศเหลือสตรีเพศ เพราะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยความบริสุทธิ์แห่งธรรมวินัยนะพูดถึงในมรรคในผลนั่นแหละธรรมวินัยที่รวมตัวกันแล้วเป็นมรรคเป็นผลแล้วไม่มีเพศแห่งสตรีเพศและบุรุษเพศ ไม่มีคำว่าเด็ก ผู้ใหญ่ไม่มีคือเสมอกันเสมอกันด้วยความบริสุทธิ์ในธรรมและวินัยก็คือจิตที่บริสุทธิ์โน่นไปโน่น อันนี้คนเราไม่เข้าใจที่ใช่ไหมล่ะ ปุ๊บปั๊บก็จะสร้างวัดบวชปั๊บสร้างวัด นั่นก็สงฆ์ไม่แสดงที่สงฆ์ไม่เห็นควรในการที่จะสร้างวัดสร้างลูกเดียวสร้างลูกเดียว แล้วเป็นยังไงล่ะมันจะได้พระลานิสงส์ได้ยังไง นั่นสงฆ์ต้องยินยอมพร้อมใจกันในการที่จะสร้างวัดวาอารามนั้นๆจึงจะเป็นเหตุ ที่ถูกต้องและก็เป็นบุญกุศลได้ อันนี้ไปอยู่รูปเดียวก็จะไปสร้างวัด อ้าว ไปกุกกวนญาติโยมอ้าวเราจะมาสร้างวัดนะสร้างโบสถ์สร้างศาลานะสร้างศาลาก่อนละได้บุญมากได้พระลานิสงส์มากโยมก็ไม่ทราบ ก็ไปสร้างศาลาเลยในภูเขานั่น โดยที่มีพระอยู่รูปเดียวนะอ้าวคณะสงฆ์ไม่ลงมติ แล้วจะได้บุญได้กุศลได้ยังไงก็พวกเธอก็เหมือนกับการไปอยู่ป่าธรรมดาแล้วไปหาอยู่หากินธรรมดามีแต่บาปกุศลเข้าเพิ่มพูนพ่อผู้นั่นเห็นไหมล่ะเห็นหลวงปู่สร้างไหมล่ะ เนี่ยเราให้เข้าใจนะพวกเรานะ นั่นสงฆ์ต้องพร้อมใจกัน ลงมติในคณะสงฆ์นั้น ยินยอมให้สร้างวัดวาอารามสร้างกุฏิสร้างวิหารสร้างโบสถ์สร้างศาลาจึงเป็นบุญเป็นกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ ถ้าจะไปสร้างเลยนี่ไม่มีทางก็เหมือนกับสร้างบ้านสร้างช่องอยู่ธรรมดารับรองได้ไม่มีมหาบุญมหากุศลมีแต่บาปอกุศลเพิ่ม เพราะเป็นการทำลายหลักธรรมหลักวินัยไงเห็นหลวงปู่สร้างไว้หรออยู่กับแม่น่วมสร้างไว้ล่ะ เอ้ากระต๊อบตัวนั้นที่เราไปจำพรรษานั่นก็ลูกก็สร้างไว้ก่อนนั่น ถือว่า บ้านรางเรือนรางเพราะไม่มีใครอยู่จะว่าเป็นวัดวาอารามไม่ได้ที่ว่าศาลาตัวนั้นมันก็เป็นของรางอยู่อย่างนั้นก็จะเป็นบอกว่าเรือนบ้างเรือนรางนั่นสมบูรณ์บริบูรณ์นี่เราพอหมดนะหรือใครจะค้าน เนี่ยที่จะบอกว่าวัดรางเป็นไปไม่ได้เพราะยังไม่ใช่วัดที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ถึงจะสร้างวัดก็พูดตามสมบูรณ์ได้ว่าวัดร้างก็เหมือนนี่นี่ จะเป็นวัดยังไงก็ว่าเรือนว่าง เรือนรางเข้าใจอยู่นี่เพราะไม่มีใครอยู่แต่พวกเราบอกว่าวัด เป็นวัดได้ยังไงล่ะเอ้าสร้างอะไรก็สมไม่ได้แสดงที่มาอยู่รูปเดียวก็สร้าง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 ไปตามภาษาก็เหมือนทางโลกกัน ความพึงพอใจอยากสร้างนั่นแหละเปรตผีมันเพิ่ม แล้วทำวินัยเอาไว้ไหนล่ะ เนี่ยเราก็เลยไม่ลงหมู่ไม่ลงคณะไม่ลงครูบาอาจารย์นั่นบุญเกิดขึ้นจากธรรมจากวินัยนะไม่ได้บุญเกิดขึ้นจากอย่างอื่นนี่พูดถึงในพุทธศาสนาไง คือการจะสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิสร้างวิหารสร้างวัดวาอารามนี่ บุญขึ้นเกิดขึ้นจากธรรมจากวินัย นั่นให้สงฆ์ ให้สงฆ์นี่รวมกันและประกาศแก่สงฆ์ว่าจะสร้างศาลานะสร้างวัดวารานะสร้างโบสถ์สร้างวิหารสงฆ์สาธุการแสดงที่นั่นคือถูกต้องได้บุญได้กุศล อันนี้อยู่เดียวก็สร้างเอาจะได้บุญได้ไง นั่นที่ไปไหนก็อยากจะสร้างไปไหนก็อยากจะสร้างแต่ถ้าอุบาสกอุบาสิกาเขาซื้อที่เขาสร้างของเขาเองแล้วค่อยถวายภายหลังสาธุ นั่นก็เหมือนบิณฑิกาเศรษฐี นั่นก็ไปสร้างไว้ก่อนเลยนั่น แล้วก็ถวายเลยก็เหมือนพระเจ้าพิมพิสารนั่น ก็สร้างไว้ก่อนแล้วก็ถวายเลยนั่น ยกเว้นพระนางวิสาขานี่พระนางวิสาขานี่แจ้งแก่พระพุทธเจ้าแจ้งแก่พระสงฆ์สาวกและขอให้พระดูแลในการก่อสร้างในพระโมคคัลลากับคณะสงฆ์ก็ดูแลการก่อสร้างศาลาสมควรอยู่ที่นี่โบสถ์อยู่ที่ ศาลาอยู่ที่นี่กุฏิอยู่ที่นี่ทางจงกรมอยู่ที่นี่ครัวอยู่ที่นี่เวชกุฎีอยู่ที่นี่เห็นไหมล่ะสมบูรณ์ไหมล่ะที่พวกเรามันบ้าว่าคอแตกกันนั่นน่ะโกนหัวนุ่งผ้าเหลืองน่ะก็ป้าข้าคือพระคือสมณะจะสร้างอะไรก็สร้าง พวกเราก็กราบก็นึกว่าได้บุญมากได้พระลานิสงส์มากเอาพิจารณานะนี่พูดให้ฟังธรรมวินัยมีอยู่ไงเนี่ยอย่างนั้นก็เป็นบ้าที่เรียกว่าสัญญาวิปลาสจิตตวิปลาสเป็นบ้าไปนะสถานที่ไหนที่ไม่มีการที่จะบอกว่า ให้สมมุติของสงฆ์หรือสงฆ์เป็นผู้แสดงที่เข้าไปภาวนาแล้วมันเป็นวิปลาสใช่ส่วนมาก นั่นนอกจากผู้ที่ไปภาวนานั้นเป็นผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นศีลบริสุทธิ์พุทธผ่องแล้วไปทำให้สถานที่ตรงนั้นที่เป็นสถานที่อัปมงคลเป็นสถานที่มหามงคลได้สมบูรณ์บริบูรณ์มีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกทั้งหลายนั่นเห็นไหมล่ะสมัยก่อนนี่ที่เราไปนี่เห็นไหมล่ะ ที่นั่นใครอยู่ได้ล่ะ นั่นพวกพระขาวก็ต้องเกือบตายเห็นไหมล่ะผีไม่ยอมให้อยู่เนี่ย เทวดาไม่ยอมให้อยู่ นั่นจะเข็ญจะฆ่ากันเห็นไหมล่ะเอ้าใครแล้วเป็นผู้ดูแลก็ไม่น่วมเป็นผู้ดูแล ผู้ที่มีศีลจะบอกว่ามีศีลเอ้าถ้ามีศีลจริงรับรองว่าพวกเทวดานาครุฑคนธรรพ์ภูตผีปีศาจ สิ่งที่เลวร้ายไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้ หลวงปู่ไม่เห็นว่าใครอาถรรพ์ที่มาทำลายหลวงปู่ที่อยู่ป่าอยู่เขารูปเดียว ผีมาที่ทั่วสามแนวโลกธาตุนี่เทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมาที่ทั่วสามแนวโลกธาตุนี่หลั่งไหลกันมาที่ เราไม่เคยหวั่นเพราะว่าเราบริสุทธิ์ด้วยศีล ใจเราก็บริสุทธิ์นั่นบริสุทธิ์หมดกายก็บริสุทธิ์พุทธผ่องใจก็บริสุทธิ์พุทธผ่องวาจาก็บริสุทธิ์พุทธผ่องเพื่อมรรคเพื่อผลนั่นเราบวชมาแล้วก็เพื่อมรรคเพื่อผลเราไม่เอาอะไรก็ไข่ นั่นบวชมาเพื่อละกิเลสนี่ แล้วผีตนไหนจะเข้ามายุ่งได้เพราะผีในใจมันก็ถูกทำลายแล้วนี่นั่นผีภายในถูกทำลายแล้วไม่มีเชื้อผีภายในแล้วผีภายนอกมันจะมาหาวิมานอะไรนั่นเห็นไหมเข้าใจอย่าง นั่นมันต้องเป็นอย่างนั้นอันนี้มันไม่ถูก นี่เราเลยไม่ลงเนี่ยว่าไปก็ไปสร้างวัด สร้างโบสถ์สร้างศาลาพวกเราก็ไม่รู้เรื่องได้บุญมากได้พระหลานที่สงฆ์มากนี่พระรูปเดียวนี่สงฆ์ยังไม่แสดงที่วิบัติไหมล่ะ นั่นการทำงานวิบัติการสร้างโบสถ์สร้างศาลาวิบัติมันวิบัติหมดนะ เนี่ยถ้าสงฆ์ไม่ได้แสดงที่นี่พูดให้ฟังนะนี่พูดให้ลูกหลานฟังลูกหลานจะคิดว่าลูกหลานได้บุญนะมันได้บาปแทนนั่น เพราะสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่สถิตของพวกเทวดาเราพวกเทพที่เป็นลูกขเทพบ้างที่เป็นภูมิเทวาที่เป็นพวกพญาครุฑพญานาคนาคครุฑคนธรรพ์ต่างๆหรือจิตวิญญาณต่างๆที่อาศัยอยู่ณที่นั่นสงฆ์ต้องแสดงที่ประกาศให้พวกเทวดาออกไปก่อนนะให้พวกวิญญาณออกไปก่อนนะพญาครุฑพญานาคออกไปก่อนนะจะสร้างเป็นวัดวาอารามเป็นโบสถ์เป็นวิหารเป็นสถานที่มงคลให้พวกเธอได้กราบได้ไหว้พึงขยับไปอยู่จุดนั่นจุดนั่นก็ต้องเป็นธรรมเป็นวินัยอย่างนั้น หรือจะเอายังไงเดี๋ยวพวกเรานี่มันมีแต่บ้าบอคอแตกกันนี่เดี๋ยวพวกเราจะลงได้ยังไงเราจะลงได้ยังไงนั่น มันก็ต้องประกาศที่เขาก็จะได้ออกไปที่นั่นไปสับหัวเขาที่ไปเสียบหัวเขาที่ก็ไปที่เขาอยู่นี่ใช่ไหมล่ะนั่นเป็นอย่างนั้นไปสับหัวเขาไปเสียบหัวเขาไปตัดแขนตัดขาเขารื้อบ้านรื้อช่องเขานี่แหละพวกพระเรานี่งี่เง่าไหมล่ะนี่พูดให้ฟังนะธรรมวินัยมีอยู่นะศึกษาให้มันถึงแก่นถึงปิ๊กถึงขิงซะก่อนค่อยบรรพชามาแล้วค่อยสร้างวัดวาอารามมันถึงถูกนะไม่ใช่ว่าบวชมาแล้วก็ทำไปเลยทำไปเลยไม่รู้เรื่องตัวเองรู้เรื่องไหมล่ะเป็นพระเป็นสมณะไหมล่ะนั่นเข้าใจยังตอนนี้นั่น เราไปนี่เราไปพร้อมหมดนะ นี่เราไปนี่ไปพักวิเวกได้เห็นไหมนุ่มบอกว่าทำไมไม่สร้างวัดเฮ้ยสร้างทำไม ไม่ได้บวชมาเพื่อก็ต้องสร้างนี่ไอ้ตอนนี้ก็เป็นเรือนว่างศาลาว่างบ้านลาง บ้านว่างไม่มีใครอยู่นี่ แล้วจะบอกว่าเป็นวัดวาอารามสงฆ์ไม่ได้แสดงที่ เรามาแสดงที่ใหม่นะ นั่นสงฆ์เห็นสมควรไหมนี่เขาสร้างไว้แล้วนี่เราว่างั้นศาลานี่เขาสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนี่ที่เป็นศาลานี่เป็นเรือนว่างนี่สงฆ์เห็นสมควรที่จะเห็นเป็นศาลาไหมครับเห็นสมควรเห็นสมควรก็แสดงที่ปั๊บ นั่น เนอะเป็นอย่างนั้นนี่กุฏิหลังไหนอันที่บอกว่า ยังไม่ได้แสดงที่เราลืมหมดนั่นแหละเรามาแสดงที่ใหม่แสดงที่ใหม่หมดยกเว้นนั่นหลังที่ทางเข้ามานั่นมันสมบูรณ์บริบูรณ์เอาสงฆ์ไปสงฆ์เห็นสมควรไหมว่าจะลื้อหรือไม่ลื้อถ้าสงฆ์เห็นสมควรว่าลื้อก็จะลื้อถ้าสงฆ์เห็นสมควรว่าไม่ลื้อก็จะไม่ลื้อเอาไว้ก่อนเนาะ สงฆ์เห็นสมควรว่ายังไม่ลื้อหรอกให้มันผุพังไปตามกาลเวลาค่อยลื้อลงแล้วทำใหม่อย่างนี้ก็สาธุสงฆ์ก็แสดงที่ปั๊บนั่น มันถึงถูกถึงต้องนั่นแล้วเอาอำนาจสงฆ์นี่ ไม่ใช่ว่าเอาอำนาจเปรตอำนาจผีอำนาจใจของตัวเองที่จะทำอะไรก็ทำไปเลยมันจะได้บุญที่ไหนแหละมิตรบาปกุศลเข้าครอบครองนครใจผีมันก็โกรธที่เทวดาที่เป็น พวกไอ้ภูมิเทวาหรือพวกลูกขเทพหรือพวกอะไรที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ต้นอะไรแถวนั้นหรือว่าพวกดินพวกอะไรที่เป็นพวกไอ้ภูมิเจ้าที่เขาก็โกรธที่นั่นเรื่องของเรื่องมันก็ไปภาวนาหน่อยก็เป็นบ้าเป็นบอไปนี่เห็นไหมล่ะเข้าใจอย่างตอนนี้ศีลพวกเธอก็ไม่บริสุทธิ์พุทธผ่องรู้จักคุณศีลคนทำไหมล่ะ ศีลต้อง107ข้อรักษาได้ไหมล่ะ ยากนี่เราพอหมดนะอย่างนั้นป่าไหนที่บอกว่าผีลายผีดุนี่เราชอบไป เราอยากเห็น เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของธรรมของวินัยที่ครอบสามเป็นโลกธาตุนี่เพราะเราแน่ใจตามใจเราขนาดนั้นถ้าเราตายก็แสดงว่าเป็นวิบากกรรมเราตั้งแต่ในอดีตนั่น เราจะไม่ได้เรียกว่าสะทกสะท้านกับสิ่งนี้เลยนะอยากจะรู้อยากจะเห็นก็เห็นแต่ว่าพวกเทวดาพวกจิตวิญญาณพวกนาคคุดคนทันพวกพูดผีปีศาจกราบเราอย่างสุดนุจิตหัวใจ เห็นไหมล่ะแล้วไปอยู่บนเขาเขาไหนเขาไหนนี่โอ้สมบูรณ์หมดน้ำไม่เคยขาดนะ เรานี่เห็นไหมไปอยู่กับแม่นุ่มนี่ น้ำขาดที่ไหนเราหนีน้ำก็หนีด้วย เข้าใจยังพอเราหนีน้ำก็หนีด้วยกี่ปีไม่เคยมีน้ำสักทีนะเข้าใจยังนี่พูดให้ฟังนะนี่แม่นุ่ม